กล็ลน,นะยังยังยอิร่อีนม่อยีดอกลน,นอ,ไไอ่ะไไอสบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสุขคนสุขคนเดอ้อมือนี้กำมาพบกรับรน้องเปิลสาวผู้ไทยนี่ก็สิเป็นคีปแรกของเฮาเองเนาะทุกคนมือนี้ก็สิพาทุกคนไปควาดเขตใต กมุ่งข้ากะกำลังเตรียมคืนนี่เนาะเพกกื่อนกะหัวตัวไปมาผมรายการนุ่งเสือเ้อแคนยาวก่อนตอนนี้ข้ากะได้มาผมเปลี่ยนเสื้อเป็นที่ฮอยแล้วลืมบอกทุกคนว่าข้าวมาส่นผลตั้งแต่มื้อเช้านี้ทุกคนเด็สับผลไปสายเซี่ยว เขากับซีคีเรถจกไปทุกคนมันไก่ว่าไปเดอ้อไปเดอ้อนั่งกินบ้าเลยกินเขากับซีคีน้ำเซอรรินไปได้ออ่ะบางกิ่นฮะท่าสิบุหิวน้ำสบกผู้ได้ไปทงผู้ไก่เติบไปทั้งนั้นเด้ไปทั้งเฮินเขคาอนะันฮอนด้าเด้ ีเลโอ๊ยนมีเต่าที่หน่งผม <c oughs> ที่มาำอะไบกันมาเอา ได้ยหมน้ำบรทเลย,เลยตอนนี้ก็มาหอดที่เรียบร้อยแล้วทุกคน <c oughs> แดนแห้งอะรมันข้าเจ้าก็มาค <c oughs> <c oughs> วัดตัวนี่ มงึงมีแหละมงทีฮามาควัดเียดใส่ปีแล้วนี่เฮาก็มามากมากกับนี่กับฝนปีแล้วนี่คะปีแล้วนี่ฮามาควัดได้หลายเติมนะเฮ้ยปีแล้วนี่ฮามาควัดได้หลายเติมไ้าเ่าดนแห่งอตอนนี้ครับนี่มีอยู่อควัดนั่ีานน,าน,น,านี่ น้ำใสอะไรพี่น,น้องดดแงดกกดกระแดดตอนนี้จะโม่งเลวตอนนี้นะ่เนาะอยู่สน้องเขตนี้เนาะ น้ำกระใสเนาะเย็นได้ลงแม่น้องฝนงไม่นะพี่น้องนังบ้านนะพี่จพื่อนอ๋อฝนเย็นไหลปิ้งจับได้ขึ้นมาอุา้ <laughs> องปนเป้ไปลยไอก้กเปะน,นี่นะ <laughs> ปลา,าไปห้องงมหอยนะปลาแยกกันอยู่ อะไรเนี่ยไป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 ควาดเคใส่กับบไดายทำทุกคนอาจจะไปงมหอยแบบนี้นะน้ำใสใสพี่น้อง<ว>หอยยนงไงห,<ว><ว>หอยขมหอยขมเก็บรงเป็เก็บไปปกิย่าง โอเคไปตามไปแต่กล้องเขากับทุกคนฝนเฮินเป๊ะิปเลยโอ๊ยลอยน้ำกับโบเป็นซ้ำ บอง้สู้ไหวบอตาก้อรตากรไหวบอน้ำเบตาลินอะไรพี่น้องเลิกเติบได้มงนี้นั่นอันนี้หอยหน่อยนึง ไฟกากีวงูหลายนะเฮ้ยกล้ไ้ยังะอไปอะไรไปนอมเนาะขากะลิมน่้ คิดว่าปีกลินนโอ้ตกใจเมื่อพี่น้องสาวลินพื้นดินเบิร์มหมโอ้คิดว่าปีงจ้าเพิ่นสเนะตอนนี้กันสัมผัสกันมาลินน้ำ เจ้าสาวเร็วมาแน,ะาน,าน่น่วนุ้ยมองนี่แล้วกลับคืนกันพี่น้องไปต่อไปน,นีะไปพูนไปทถีงผูกบอลนาในทุง่งผูกสิผาไปเบิ่งพี่น้องเลยไปวางอื่นบอกไปวางอื่นบอลทั้งที่ห้างกี้บนนอลนางค่อยงงหอยบ่เอองมงหอยกับกี้คัดค่ะเลยมีหอยอยังแนดงขนาดมีห,อย,นนะมหอยกับกี้แล้วก็หอยอยนันชนิดอื่นแน่เลยหอยขมบ่อือ ไปเบิ่งนี้ละค่ะมาซี่มีจะขันยามเนินหลายอันนี้เอาไปเลยลบไยน้ำใสใสอย่าดิ้นอีไแล้วเลเนาะเขากระิิไปวางอื่นพี่น้องไปงมหอยตอนนี้เรากกำลังไปวางอื่นกันแล้ แล้วทุกคนเลยน้องฝนพี่โต้ไประวังเด้อ ไใน่ใจนะว่าไม่คุ้นไ่ลนะวนี้แะี่นั่นไม่คเลยเนี่ยน้ำฝนขึ้นมานะตล,ล,ลาดก็ไปพร้อมก่องเองนะ โอ้โอยเน่าป่านะพี่น้อง

หนอวเบิดนอตะก้าขนอตะก้าเราไปอยู่ไส่เลยขี่ห mm ิน hmm. ก็ว่าหอยนอกใบนี้เมนมาอี hmm. mm ่น้องเมนมาอียลงเลยนะอ๋ออะำน้ำปะ ไ่มหลายปหลายเลยหอย,นะย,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 ยมันมันบาอยู่ใกล้เล้มันบ่อยู่อันเลกในหูท้องท้องหอยโคตง่ายตุ๊กยางย้มตอ๊่าง,ย,างยู่รอดถ้าตอยกางอยู้มรอดสูงง้ นีได้ซะทุกคนเห็นอีกแล้วนี่งามหลายหาเมืองอีก่อนทุกคนมันโอยเห็นปัานไหนเนาะเห็นอีกแล้วทุกคน อามันซักอยู่ขีดินเลยอันนี้น่ะแมนอะไรโอ้ยไหเติบักเอ้าตุดมมือโอ้เตะมาเลยเน่าบนนี้นะคะเอ้าหอยเน่าอุตส่าห์ดึงขึ้นมาหอยเน่าดึงขึ้นมาหอยเน่าเสยพี่น้องโอ้ยจากแมนเนาะเอาต่อไป เนาตัวนี้ก็นาวนได้อีกแล้วผูกทางนั้นอาบน้ำเลยพี่น้อง เปินก็เป็นวัดเป็นไอพี่น้องเอ,อ้ยเป็นได้สามสี่มือแล้วยังบอดีเ <c oughs> บิดแล้วบนนน่นี่สภาพตอนนี้กะเป๊ะเบดิดเลย ตอนนี้เราก็ซิพากันมือหาเใ็ดกินแล้วเนาะทุกคนสาวนี่หิวข้าวแห้งแล้วตอนนี้นะมือกองก็งกหิวข้าว <c oughs> บอกว่าแต่มือกองนะเราก็หิวคือกันนะนี่ตัวมันสั่นนะโอ้นี่ <c oughs> นี่ผงเซอร์นี่อย่างอันหนึง่ง <c oughs> หิวเข้าแล้วอ้ทาทางขึ้นกับสั้นๆสั้นไ,ไ,ไหนอลี่พี่น้องไอ้ก็ก็กันมันนอนฟุนลงฝนนะไปลาเลย แถวนี้กะเปิ้ลกับนิวกับฝนก็มาหาหน่ไม้ตลอดพี่น้องเลยป่าแถวนี้แล้วมาหาหน่อไม้ตอนนี้เขาก็มาขเขาเพิ่ไปที่มอยแล้วทุกคอนอันนั้นฝนก็นให้เข่าแกะแล้วก็ล้างข้าเพิ่นกับวิ่ลงไปตลาดไปหาซื้อเครืนหน้าเพชรทองหินนะะไปล้าง เလခရာားပြောာေရာေရားမိေဘိူ့စစစ့စစစဆိေရာ့စစစစ ไม่แต่ต้มเมลอยเลยให้มันไงแล้วเขาจะเอามาล้างขี้ดินออก ไฟอ่ะเยใส่น้ำเลยใส่แล้วบต้มให้มันสุกป่ะไหนพอแต่หอยอ่ะเลวก็เอากระเอ้ามาแกะจะทอดฝนเพิ่นโทรมาบอกว่าให้โทษเอาโบคัดวะทอดริงกับต่ำมะฮู้เข้าบปเบิง้งในนี่เฮ้ย ตัวนี้เอาแล้วตัวสีชมพนางทาหอยซุปพี่น้องเป็นฝนมาเลยนี่ฝนกับลินก็มาแต่ตลาดเลยเนาะทุกคนเบิ่งเพิ่นซื้ออีหยังมานะ่ะซื้อหยังมาไนดะ้เฮ้ยตำข้าวปุ้นแล้วกาอันมีทอดปลาหมึกนําพี่น้องเอาาิ้นปลาแซลมอนราคาแกงหมูมาพากินข้าวาาามากินข้าวในมากินข<ว>้าวนํากันเดอ้อ แซ่บบบนิวแสบคิวเข่าแสบโบฝนแซ่บไงแสบบอลิ่นเม็ดหอยกะเขากะสิให้ใส่อนเฮ็ดกินเมแรดเนาะตอนนี้หิวแห้งแล้วเลยพากันกินตับข้าวปุ้นกับอันย่างแกงหมูทอดปลาหมึกตอนนี้กะขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงซ้านี้ ฝากติดตามรับสมเป็นกำลังใจให้เพิ้ลแนเดอร์พบกันคลิปหนา้าบ๊ายบาย